ก้องซด
พชร์มู
กลับมาแล้วค่ะกับพวกเราปรบมือหน่อยค่ะ
จริงจริงจริง
ยุ่นเถิบมายุ่นเถิบตรงนี้หน่อย
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งมันใกล้แล
มาแล้วค่ะรับเทศกาล รับเทศกาลนะคะรับเทศกาลวันนี้นะคะของตรุษจีนค่ะวันนี้พบกับพี่หนูและน้องมิ้งค่ะสวัสดี
้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้าน Bakery Hut ค่ะ อ่ะพูดเลยวันนี้อะไรเป็นสินค้า Bakery Hut เร็ว
สินค้า Bakery Hut นะครับก็ตัวเด่นๆจะเป็นขนมมงคลส้มแมนดารินนะครับพวกนี้เลยฮะครับก็
ค่ะ อืม
เป็นส้มจริงๆไหม
ของเราเป็นขนมครับก็คือถ้าเกิดทานไปเนี่ยรสชาติจะเหมือนส้มเลยฮะ
อืม
ทำ
ข้างในของเราจะประกอบไปด้วยส้มแอปริคอตไข่เค็มครับเวลาทานไปก็
แอปริคอตไข่เค็ม
ใช่ครับก็จะรสชาติเป็นหวานเปรี้ยวแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยไข่เค็มอะฮะ
โอ้
อ่า
ครับ
ไม่
อร่อยตรงไหนเด่นยังไง
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง
คุณแม่เอาเลย
ปกตินะคะ เราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตในโลกเลยค่ะ ส้มแมนดารินที่เห็นตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
อาจจะเห็นเหมือนกัน แต่ยังไงรสชาติรับประกันได้ไม่มีเหมือน
อืม
นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือ เราอะ ใช้ปั้นมือทุกลูก
ปั้นมือทุกลูกเลย
อืม
ไม่มีเครื่องค่ะ
ใช่
อืม
กลิ่นก็จะเป็นส้มด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือตรุษจีนเนี่ยสั่งเป็นกล่องไปไหว้เจ้า
ใช่
ค่ะ
ไหว้พวกกินต่อได้อร่อยมากเลย
ใช่เมื่อกี้นี้คุณพี่เขาบอกว่าปัจจุบันน่ะคนส่วนใหญ่อะไม่ค่อยจะกินขนมประเภทนี้ละขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์เพราะว่ากลัวอ้วนกลัวสารกันบูดกลัวใส่อะไรแต่คุณพี่บอกว่าของคุณพี่นะคะกัดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมี
ได้ค่ะ
texture แบบมีแอปริคอตมีนั่นนู่นนี่แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยเป็นวัตถุดิบเลิศเลิศใช่ไหมคุณพี่
ใช่ค่ะ แล้วอยากจะเสนออีกนิดนึงคือตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแม่ของขนมเปี๊ยะค่ะ
นี่นะคะ
ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะเป็นแม่ขนมเปี๊ยะ
คือไฮโซอีกนิดนึง
ไฮโซแล้วบอกก่อนว่ารสชาติและไม่มีสารกันบูดด้วย
อืมใช่
ใช่ครับ
ปลอดภัย
สำคัญตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวขึ้น QR code ก่อนเลยเอาขึ้นแล้วตายทันใจมากฝ่ายห้องตัดต่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
080ครับ424 6848ครับแล้วก็080ครับ424 6848ครับ
อีกทีหนึ่งย้ำเลยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
080 424 4868ครับแล้วก็080 424 6848ครับ
หรือจะเป็น Facebook ไลน์ก็ได้นะคะไลน์ไปถามสแกนถามได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่ราคา 130
30 บาท
30
บาทจนถึงเป็นพันก็มี
ครับ ครับถึง2,888ครับ
เป็นกล่องใหญ่ใช่ไหมคะ
มีหมดเลย
กล่องใหญ่
2,888จะเป็นกระเช้าใหญ่เลย
โอ้โหได้
นี
ครับก็คือ
กี่ลูกคะ
่
ได้32ลูกครับเอาไปทานทั้งครอบครัว
โอ้โห
ส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งแบบไหนคะ
เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะยกกระเช้าไปมอบให้ผู้ใหญ่แบบนี้เลยครับก็คือเซตใหญ่ๆแล้วก็เข้าไปหมดเลยครับ
อืม คุณผู้ชมบอกเลยว่าของแบบนี้นะคะให้แล้วเนี่ยได้หน้าค่ะนะเพราะว่าคนเอาไปกินก็สบายใจ
ครับถูกครับ
และอร่อยด้วย
ว่าไม่มีการบูดนะ
อ่ะพี่หนูตอนนี้เรามีผู้ชิมข้างหลังค่ะเราชิมกันอยู่เลยค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอออ่ะ
พี่หนูยืนรอเลยนะคะอยากรู้ค่ะคุณอาวาคะ
เออ
กลิ่นเป็นไงคะ
คือต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก แล้วก็มันจะมีเนื้อส้ม คือกินแล้วเหมือนกับกินส้มเลยแม่
เออ
แล้วก็มี
เป็นไงส้มแอปริคอตกับไข่เค็ม
ลงตัว
เออ
คือไม่หวานมาก มันลงตัวอากินโชว์ไปเลยค่ะ
อ่ะ
มี
มเออเซ็กซี
ยิ่งทานกับ่น้ำชาจีนยิ่งอร่อยค่ะ
อ่
อร่อยมาก
น้ำชามาเลยค่ะ
า
นี่ค่ะมีค่ะอร่อยจนต้องอะไรคะคุณหวา
จนต้องกราบค่
จะต้องกราบ
ของหนูเป็นยังไงคะทานไปแล้วรู้สึกไงคะ
ะ
คือในเนื้อค่ะมันมี texture ให้เคี้ยวด้วยแล้วมันหอมมากกลิ่นมันเตะจมูกขึ้นมาเลยว่าเป็นกลิ่นส้ม
ค่ะ ไม่ใช่เดิมๆเนาะ
ไม่ใช่เดิมๆ
เออ
เคยกินนี้มาก่อนไหม
บอกว่า ไม่เคยกินไม่เคยกินแม่
มันแปลก
เออ
อันนี้คืออร่อยมากแล้วก็แบบ
และอร่อยไหม
นวลไหม
เป็นแม่ของขนมเปี๊ยะเหรอคะ
เออ
แม่ของขนมเปี๊ยะอะคืออีกระดับหนึ่งของขนมเปี๊ยะ
อ๋อไม่เค ยทานแบบนี้เลยอร่อยจริงๆนุ่มมันหอม
มัน นุ่มนวลไหมนุ่มนวลไหม โอ้ย
อยากให้ไปผัดชิมจังเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวชิมอ่ะ
กี่คะแนนคะกี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
อร่อยจนต้องกราบให้100 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ
อ่ะพี่ยุ่น
ขอบคุณค่ะ
ยุ่นเป็นไงยุ่นเป็นไง
ผู้ชมค่ะ
เออ
พูดเร็วๆ
มัน มีเนื้อส้มอะฮะมันมีอยู่ในตัวของขนมเปี๊ยะเนี่ยแล้วก็ ตัวมันมีความตัดเลี่ยนด้วย
อย่าพูดว่าขนมเปี๊ยะค่ะเดี๋ยวตบปากมันแม่ขนมเปี๊ยะ
แม่
อ๋อแม่
ค่ะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะทีเนี้ยมันมีตัวไข่เค็มที่มันตัดเลี่ยนนะครับมันก็เลยแบบทำให้ไม่กินแล้วมันไม่เลี่ยน
อ๋อ
แล้วลูกท้อล่ะคะ
อ่า
ลูกหอมมันจะเป็นกลิ่นหอมเหมือนพีชครับแล้วมันจะแบบหอมแบบพอแค่แบบเคี้ยวคำเดียวมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันหอมขึ้นจมูกเลย
ค่ะ
ให้กี่คะแนนคะ
อ่า
อันนี้ผมให้105คะแนนครับให้มากกว่าพี่เขา5คะแนน
ทำไมคะ อร่อยจนกล่าวเลยไหมคะ
คือ
อร่อยจนต้องกราบเลยครับผม
สามคนคิดว่าไงคะ
อร่อย
อาจ
อร่อย
จนต้อง
จะต้อง
จนต้อง
กราบ
กราบค่ะ
กราบ
คราวนี้มาเลยพิธีกรชิมบ้างพิธีกรจะชิมเอง
เออ
เดี๋ยวขอเสริมลูกท้อนิดนึงนะคะมันจะออกเป็นสไตล์ขนมคล้ายๆของญี่ปุ่นหน่อย
เลย เอาเลยค่ะคุณแม่เสริมเขาเนาะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
เพราะว่าวัตถุดิบเรานำเข้าอะค่ะทุกอย่างค่ะ
ค่ะ130 บาทเนี่ยเป็นเซตไหนคุณแม่
130 บาทจะเป็นตัวนี้ครับก็คือ1ชิ้นเล็กครับก็จะเป็นตัวกระเป๋าแบบนี้เลยครับ
อืม
ค่ะ 130
อืม
ครับ
บาทแต่ถ้าเกิดเป็นราคาก็จะขึ้นตามราคาของไซส์
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหมคะ add เข้าไปได้เลยที่ Facebook หรืออะไรคะหรือเบอร์อะไรคะน้องมิ้ง
LINE นะครับตัว @Bakery Hut 2007 นะครับ
อ่า
หรือเข้าเฟซบุ๊กที่ Bakery Hut 2007 ครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าแตกต่างเป็นยังไงแตกต่างที่ดีกว่าคืออะไรก็สั่งได้เลยทั้งไลน์ทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์ที่ให้ไว้ที่หน้าจอเนาะ
ครับ
ค่ะ
ข้างหลังเราดีมากนั่งกินกันอยู่อย่างอร่อยมากๆเนี่ย
ชนกัน
พี่ก็ลองกินดูนะคะ
ลองค่ะ
กลิ่นหอมส้มแมนดาริน หอมแบบเป็นหอมจริงๆไม่ใช่หอมกันใส่กลิ่นไม่ใช่
อืม อืม
นะคะดูนะคะ
อืม อืม
มันคือเนื้อส้มเนาะ
ใช่ครับ
นุ่มนวล
นุ่มนวล
มันเป็นแอปริคอต
เป็นส้มแอปริคอต มีไข่เค็มด้วย
ใช่ครับ
สบายฟันปลอมไหม
ไม่แต่ความจริงปาก
<chuckles>
อร่อย ใช้ได้เลย สั่งซื้อยังไงนะสั่งซื้อหนึ่งน้องมิ้ง
ครับของเรานะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง ตัว @Bakery Hut 2007 นะครับแล้วก็ Facebook Bakery Hut 2007 ครับหรือ
ค่ะ
อร่อย
ว่าโทร 0804246848 ครับแล้วก็ 0804246848
3 204246848 ครับ
จะไปออกงานด้วย
ครับใช่ของเราไปออกงานครับ
เชิญเลยค่ะเชิญคุณผู้ชมเลยค่ะ
ก็ของเรานะครับออกบูธที่สยามพารากอนนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 22 มกรานะครับแล้วก็มี เอ็มควอเทียร์ เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์ท่าพระนะครับวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราครับ
16 ถึง 31 ไปเอ็มคอเทียนะคะ แล้วก็ไปเดอะมอลล์16 ถึง 31 เอาอ๋อแยกกันไปเนาะโอเค วันเวลาเดียวกันอย่างนี้นะคะโปรโมชั่นค่ะ
ใช่ครับ
ในรายการมารายการนี้จะธรรมดาไม่ได้ ต้องให้ connection นิดหนึ่งคุณผู้ชมดูรายการแล้วต้องเฮงขอโปรโมชั่นจ้ะ
ใช่ครับ ครับโปรโมชั่นนะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามาจากรายการนี้นะครับเราก็จะให้ส่วน
ค่ะ
โปรโมชั่นเป็น สั่งซื้อขนมส้มแมนดารินชุด 4 ชิ้นนะครับหรือว่า 8 ชิ้นนะครับ2ชุดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
อ่ะ
นะคะ
บอกก่อนนะ พีชอร่อยมาก
อืม
หอมหอมดีมาก รสชาติดีไม่หวานไม่ใช่หวานหวานหวานแวบเหมือนเจ็บคอไม่ใช่หวานหวานแดกไม่โอ๊ยหวานหวานขึ้นไม่ใช่ ดีมากๆบอกก่อนเลยว่าดีจริงๆ
ปกติคุณก้องบอกอร่อยคืออร่อยค่ะเพราะเขาเป็นคนกินยาก
ครับ
บอกอีกทีหนึ่งโปรโมชั่นกับเบอร์ติดต่อเอาเร็วสุดท้ายแล้วลูก
จากรายการก้อง
โอเค
เดี๋ยวขอเสริมอะไรนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ซดพชร์มู
เอาเลยค่ะ
ปกตินี้นะคะ ขนมของเรานะคะ จะมีแบรนด์ใหญ่ ๆ ที่มาเอาไปแจกลูกค้า
อืม อืม
แล้วเราก็รับทำ OEM ด้วย
อืม
ค่ะแบรนด์ใหญ่
อืม
ๆ โรงแรมบ้างอะไรบ้างเยอะแยะ
สั่งส่งของขวัญปีใหม่ได้ของแบรนด์บริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะน้องมิ้งพูดเบอร์อีกทีหนึ่ง
โอเคครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0804246848 ครับแล้วก็ 0804244868 ครับ
หรือว่าสมัครทางออนไลน์ได้ QR code สแกนเลยหรือ
สแกนได้เลยครับ
Line แอดนะ @Bakery Hut 2007 หรือ Facebook ด้วยสั่งเลยบอกก่อนเลยว่าซื้อ 4 ชิ้นหรือ 8 ชิ้นนะคะ 2 ชุดส่งฟรีทั่วประเทศ
อืม
อร่อยและของเขาดีจริงๆ ไม่ใส่สารกันบูดเลย
อืม
นะคะขอบคุณพี่หนูกับน้องมิ้งมากๆค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขอบคุณบ่า
ะ
ขอบคุณค่ะ
วหวาน้องบอสซี่และน้องยุนดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมชั่วโมงนี้นะกินอะไรเนี่ยเราต้องตระหนักด้วยได้ประโยชน์แล้วยังต้องไม่อันตรายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลยนะคะแนะนำวันนี้คุณก้องหอบของดีๆมาฝาก
สแกนเลยค่ะโทรไปเลยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะวันนี้เจอกันใหม่พรุ่งวันจันทร์ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะดีค่ะ
ค่ะ
บาย